มีความเชื่อกันว่าถ้าได้ข้ามน้ำข้ามทะเลจะช่วยแก้เคล็ดเปลี่ยนดวง และที่นี่คือวัดที่อยู่กลางเกาะกลางแม่น้ำบางปะกงครับต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้น เป็นวัดที่มีความสวยงามร่มรื่น มีพระอุโบสถแก้วสองชั้นครับกำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้ว ที่มีความวิจิตรงดงามระยิบระยับด้วยกระจกและโลหะสีเงินที่นำมาประดับตกแต่ง ที่นี่คือวัดพุทธพรหมยานครับอยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากที่ลงคลิปไปนะครับหลายคนสอบถามถึงเส้นทางการเดินทาง ถ้ามองจากภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับจะเห็นว่าวัดนี้ตั้งอยู่บนเกาะลัดที่มีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบไม่มีสะพานในการข้ามนะครับจึงต้องนั่งเรือข้ามฟากไปเท่านั้นสำหรับการเดินทางมายังท่าเรือของวัดนะครับก็อยากจะแนะนำให้เปิดแมปนะครับแล้วก็พิมพ์มาที่วัดพุทธพรหมยานท่าเรือแล้วก็กดนำทางมาได้เลยครับโดยทางวัดนะครับจะมีลานจอดรถสองลานใหญ่มากๆเลยนะครับและตรงนี้ครับคือท่าเรือสังเกตได้จากว่ามีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่กลางลานเลยครับจะมีซุ้มขายตั๋วเรือไปกลับคนละ ยี่สิบ บาท โดยเรานั่งเรือเพียงครู่เดียวก็ถึงแล้วนะครับเมื่อมาถึงบริเวณวัดนะครับเราจะพบตัววัดที่มีความขาวสะอาดตา มีเรือทิพย์วิมานสีขาวมุกสองชั้น มีวิหารแก้ว และที่กำลังก่อสร้างคือตัวพระอุโบสถแก้วสองชั้นที่มีความระยิบระยับสวยงามทั้งภายในและภายนอกเลยครับรวมไปถึงทัศนียภาพโดยรอบก็มีความสวยงามร่มรื่นและเงียบสงบมากๆในวันที่อามไปนะครับค่อนข้างเย็นแล้วนะครับไม่ทันที่จะเข้าไปเก็บภาพในหลายๆส่วนนะครับหากมีโอกาสได้ไปอีกครั้งนะครับจะเก็บภาพความสวยงามมาฝากกันอีกแน่นอนครับ